สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พอดีมีน้องคนหนึ่งทักมาทางข้อความเนาะ ถามว่า อาต๋องยุแยงเนี่ย เห็นไปถ่ายที่นู่นที่นี่ ก็ประมาณว่าอยากจะรู้ว่าอาต๋องเนี่ยใช้รถอะไรไปถ่ายทำไปถ่ายไปถ่ายที่นู่นถ่ายที่นี่ ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ อยากจะให้ ถ่ายทำเกี่ยวกับรถบ้าง ว่าใช้รถอะไรบ้างต๋องก็วันนี้ก็จะบอกให้นะครับว่า ส่วนมากหลักๆก็จะใช้คันที่อยู่ข้างหลังนี่ครับ คันนี้คันนี้ เจ้า เลมอน ตัวนี้ก็เป็น ซี อาร์ เอฟ ครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี น้ำหนักเบาดีครับ ก็อาต๋องก็จะแบบ ถ้าเส้นทางบวกลบเนี่ยไปกลับไม่เกินสองร้อยห้าสิบโลบวกบวกลบนะ ก็จะใช้คันนี้ เจ้า ซี อาร์ เอฟ นี่เพราะมันเบาดี และมันคล่องตัวในการถ่ายทำที่เราจะจอดนู่นจอดนี่ซิกแซกเข้านู่นเข้านี่ มันง่าย ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องสำรวจเส้นทางเนาะหาใน YouTube บ้างหาใน Google บ้างว่า ทางมันเหมาะกับรถแบบไหน แต่ถ้าศึกษาแล้วโอ๊ยทางมันลำบากเว้ย อาต๋องก็จะเอาคันนี้ไปเจ้าคันนี้ข้างหลังนี่ แต่ถ้าหาก ไปทริปไกลๆเลยอย่างกาบวกลบไปกลับนี่ห้าร้อยโลขึ้นนี่นะ ห้าร้อยโลขึ้นอาต๋องก็จะเอาอีกคันหนึ่งมีอีกมีอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูจอดอยู่ในบ้าน เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ อีกคันหนึ่งเลยถ้าระยะทาง ไปกลับ ห้าร้อยขึ้นบวกไปกลับนะ พาเข้าไปดูในบ้าน ก็จะเป็นคันนี้ น้องขนุน น้องขนุนครับที่จะใช้เดินทางไกลๆแบบห้าร้อยบวกอัพไปกลับนะเนาะ คันนี้ครับ คันนี้ก็ ผู้สนับผู้สนับสนุนก็ พี่ตั้มครับ อาตั้มยุแยงครับผู้สนับสนุนหลักเลย คันนี้ คันนี้ก็ไปมาหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู อย่างที่นึกขึ้นได้ก็มี อย่างที่นึกขึ้นได้นะ แต่ตอนนั้นผมยัง ยังไม่ได้ ถ่ายทำเป็นกิจจลักษณะเนาะตอนนั้นก็คือว่า ยังไม่เป็นเลย ยังถ่ายอะไรไม่เป็นเลย ได้แต่ไปเที่ยว แล้วก็เอาลง เฟซบุ๊ก ไป ก็จะมีที่ไปนี่ ที่ยังมีภาพอยู่นะที่มันยังมีภาพอยู่พอจะยืนยันได้ก็จะมีสปัน เดี๋ยวขึ้นภาพมาตรงนี้ แล้วก็บ่อเกลือ ที่น่านนะนะ แล้วก็มี เชียงคาน เชียงคานเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตรงนี้ เชียงคานแต่มันเป็นภาพนิ่งนะฮะเพราะตอนนั้นผมยังถ่ายไม่เป็นเลย ก็ทำได้อย่างเดียวคือถ่ายลง Facebook เพราะเพิ่งจะมาเริ่มถ่ายทำจริงๆก็ ประมาณสักสองเดือนหน่อยๆ แต่ถ้าเป็นภาพเก่าๆของผมคลิปเก่าๆที่ลงไว้นานหลายปีแล้วเมื่อก่อนนั้นใช้นั่นครับ แบล็คเบอร์รี่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันไหม ของผมนี่เมื่อก่อนใช้แบล็ค แบล็คเบอร์รี่ถ่าย คลิปแบบบางคนก็คอมเมนต์มาเนาะพี่ใช้เครื่องคิดเลขถ่ายเหรอ <laughs> ก็เมื่อก่อนมันเนาะ ทันสมัยสุดก็นั่นแหละแบล็คเบอร์รี่ภาพก็แตกๆหน่อยที่เป็นรถ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ทำทิ้งไว้ไปหลายปีเลยเพิ่งจะมาถ่ายทำลงจริงๆจังก็เมื่อสองเดือนหน่อยๆเนี่ยครับ โอ้ตรงไหนอีกนะไอ้คันคัน บี เอ็ม นะฮะ บี เอ็ม นี่สปันน่าน บ่อเกลือ เชียงคาน ที่ไหนอีกอะมันไปหลายที่แล้วแต่ผมลืม แต่ว่าถ้าเป็นไอ้คันวิบากคันนี้ไอ้ ซี อาร์ เอฟ นี่น้อง เลมอนนี่โอ้ไปหลายที่เลยครับ อย่างล่าสุดก็ ม่อนสอยดาว แล้วก็ม่อนสอยมาลัย แล้วก็ไปที่อาอุตรดิตถ์ลับแลคันนี้นะ เดี๋ยวมันไปหลายที่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนึกไม่ออกครับถ้าหากผมมีภาพประกอบผมก็จะเอาขึ้นให้ สนุกครับขี่มอไซค์อย่างแรกที่ผมชอบขี่ก็คือ จะชอบขี่หน้าที่มันอากาศเย็นๆนะเนาะมันได้ไม่ร้อน แล้วก็อีกอย่างคือมันประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันถ้าเราเอารถยนต์ไปอะ ไปไปไปมาไปมาไปกลับอะไรเงี้ยแวะนู่นแวะนี่มันก็จอดยากน้ำมันนี่กินต่างกันอยู่แล้วแต่มันก็จะแลกมาด้วยความลำบากหน่อยมอเตอร์ไซค์นะ มันก็จะร้อนหน่อย แต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่ส่วนมากไม่ค่อยเอาไม่ค่อยเอารถยนต์ไปถ่ายเท่าไหร่ครับ ก็มีมีบ้างใกล้ๆเล่นๆอย่างเงี้ย ไปหาเพื่อนอะไรก็เอาบางทีก็เอารถยนต์ไป แต่ส่วนมากจะเน้นมอเตอร์ไซค์ครับเออบอกอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆถ้าใครคิดว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวมอเตอร์ไซค์นะครับแนะนำว่าให้ นี่เลย พยายามจัดอุปกรณ์ให้มันครบครับทั้งกระจกทั้งอะไรทั้งกระจก เราแต่งได้ครับภายนอกเนี่ย ท่อนี่เราก็พยายามอย่าให้มันเสียงดังครับ อย่างผมนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่อมานะแต่ว่าท่อมันเสียงเสียงไม่ดังครับเพราะผมใส่จุกลดเสียง เพื่อนอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไรถึงไม่อยากให้เสียงดัง ก็เพราะว่า เวลาที่เราไปเข้าอุทยานหรือเราไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองที่ มีตำรวจหรือมีอะไรเงี้ยถ้าเราเสียงดังเนี่ย เราอาจจะโดนจับได้โดนปรับได้ ถ้ายิ่งเข้าอุทยานนี่ ถ้าหากเสียงดังนี่อุทยานบางที่เขาไม่ให้เข้าเลยนะครับไม่ว่ารถคุณจะแพงแค่ไหน เขาให้คุณจอดข้างนอกนะครับ ก็ลองมาศึกษาดูก่อนนะครับผมแนะแต่ผมแนะนำเลยว่า พยายามให้มันถูกต้องตามกฎหมายอ่ะใส่ทะเบียนให้ครบ ภาษีให้ครบครับเพื่อจะได้ไปเที่ยวโดยที่ ไม่โดนจับเนาะจะได้ไม่เสียตังค์ จะได้เก็บเงินไว้ ทำอย่างอื่นได้เนาะ เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้ซื้อนู่นซื้อนี่กิน เติมน้ำมันรถ แล้วก็มีอีกอย่างที่เขาว่าน้องๆเขียนมาถามว่า อาต๋องยุแยงเนี่ยชื่ออาต๋องใช่ไหมใช่ครับผมชื่อต๋อง แล้วคำว่ายุแยงมันมาจากไหนอ๋อ อันนี้ก็จะบอกให้เลยว่าคำว่ายุแยงนี่ พี่ชาย อาตั้มนี่แหละพี่ชายพี่ชายของต๋องนี่นะครับของผมนี่แหละตั้งให้ว่า ผมเป็นคนขี้อำขี้แหย่ขี้หยอกเขา เวลาที่ไปเที่ยวบ้านใครเงี้ยเห็นแฟนเขามานั่งข้างๆเนี่ยผมก็จะอำละ อำหลอกอำเล่นละจนเขาบอกมึงนี่ยุแยงเนาะ ถนัดจริงๆอะไรเงี้ยประมาณว่าพูดเล่นกันรู้กันว่าเป็นมุกตลกกัน เพื่อนเพื่อนเข้าใจดีเพื่อนก็เลย ตั้งฉายาให้เพื่อนๆนะนะว่ามึงนี่ยุแยงเก่งจริงๆแต่ก็ยุแยงในแนวเล่นๆนะไม่ใช่ยุแยงเขาทะเลาะกันจริงไม่ใช่นะ ก็คงจะเข้าใจที่มาของชื่อนะครับ อืม อีกเรื่องหนึ่งที่น้องเขาก็ถามมาพี่ใช้อะไรถ่ายครับอาต๋องใช้อะไรถ่าย อ๋อผมก็ใช้นี่เลยครับ GoPro สิบ GoPro อะไรก็ได้ถ้าใครอยากใช้นะแต่ของผมได้ พี่ชาย เขาสนับสนุนให้กล้องตัวนี้นะครับ GoPro สิบผมว่าใช้ดีครับใช้ตัวเดียวเลยหรือบางทีถ้า ฉุกเฉินไปบ้านเพื่อนหรือไปตรงไหนใกล้ๆลืมเอากล้อง GoPro ไป ผมก็ใช้โทรศัพท์เลย โทรศัพท์ถ่ายเลยครับแต่ต้องถือนิ่งๆเอา ถ้าเราถือไม่นิ่งมันก็จะสั่นเนาะเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็จะตาลายใช่ป่ะ เออเราก็ต้องถือนิ่งๆเอา ตัวเดียวเลยครับกล้อง จบ ถ่ายทำเสร็จก็ที่เหลือก็ตัดต่อครับอันนี้ก็ บางทีก็วานเพื่อนทำให้บ้างบางทีก็ทำเองบ้าง แล้วแต่ความขยันนะเนาะ <laughs> อ๋อ แล้วจะขอแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าคิดจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแนะนำว่าให้เช็ครถด้วยนะครับถ้าเรารู้ว่าเราจะเดินทางไกลเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องเช็คละ น้ำมันเครื่อง มีไหมขาดไหม อ่าถ้าขาดก็เติมถ้าถึงกำหนดก็ถ่าย อย่างต่ำก็พันโลเนาะ ถ่ายได้แล้วครับแล้วก็ รุ่นไหนมีหม้อน้ำก็ เช็คน้ำด้วยอย่าให้ขาดครับ จบหนึ่งทริปผมก็ต้องทำความสะอาดโซ่ครับ อ่าโซ่ ล้างโซ่ก็ใช้ง่ายๆเลยครับ บางคนก็ไปซื้อสเปรย์ล้างใช่ไหมครับถ้าใครมีทุนทุนทรัพย์เยอะๆก็ซื้อสเปรย์ล้างแต่ของผมเนี่ยใช้ น้ำมันดีเซลครับกับแปรง ที่หาซื้อตามทั่วตลาดทั่วไปได้ครับแปรง ถูเลยติดเครื่อง ถูถูเสร็จน้ำฉีดน้ำฉีดเสร็จฉีดจะบีขาวครับ ที่เกี่ยวกับโซ่มอเตอร์ไซค์แค่นั้นแหละครับก่อนเดินทางรับรองว่าเพื่อนๆจะขี่สนุกกว่าเดิมเยอะ ถ้าเราอุปกรณ์เราพร้อมรถพร้อม ร่างกายพร้อมสุขภาพพร้อมรับรองสนุกครับ แล้วก็อีกสัก หนึ่งข้อจะแนะนำนะครับเวลาเราใช้รถ บนท้องถนนนะครับ สมมติเราเป็นสายท่องเที่ยวเนี่ย ผมหนึ่งคนละเป็นคนที่ขี่รถไม่ไวเลยเป็นคนที่ขี่เรื่อยๆเมื่อยก็หยุด คุยกับคนนู้นคนนี้เมาส์ไปนู่นเมาส์ไปนี่ จนจะปลอดภัยกว่านะครับดีกว่าเราไปขี่ไวจัดนี่มันไม่คุ้มเนาะ อืมเพราะเราต้องการไปเที่ยวรับชมบรรยากาศธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องขี่ไวถ้าขี่ไวมันจะไม่เห็นอะไรข้างทางดีๆเลยเพราะระหว่างการเดินทางเนี่ย ผมว่าระหว่างข้างทางที่เราผ่านมันมีอะไรดีๆให้เยอะแยะนะให้เราสัมผัสให้เราชม แต่ถ้าเราขี่ไวๆเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ชมอะไรหรอกครับ เหมือนคำที่เขาบอกว่าปลายทางไม่สำคัญสำคัญที่อยู่ระหว่างเส้นทางที่เราไปเนี่ย เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้เจอร้านอาหารใหม่ๆได้เจออะไรดีๆมิตรภาพดีๆผมว่าดีกว่าครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าใครจะขี่ไวผมก็ไม่ได้ว่าตามตามสะดวกตามสบาย แต่สำหรับผมผมชอบ slow motion เขาเรียกอะไรนะช้าๆแต่ชัวร์นะประมาณอย่างนั้นนะฮะ ไปเรื่อยๆสบายๆชิวๆอ๋อแล้วขอบอกครับว่ารถ บี เอ็ม ที่ว่าขับนี่สปอนเซอร์ครับของ พี่ตั้มพี่ชายผม เขาเรียกสปอนเซอร์หลักผมเลยอาตั้มยุแยง อีกหนึ่งฉายาของเขาอาตั้มยุแยง คอย support คอยช่วยเรื่องการ อุปกรณ์อย่างเงี้ยครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับพี่ตั้มนะฮะ อ่ะ ก่อนจากกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับทั้งทาง Facebook Facebook ก็ชื่อ ต๋องชาวไร่บ้านสวนดอกบัวภาษาไทยเลยครับ Facebook ผมนะต๋องชาวไร่บ้านสวนดอกบัว ส่วน YouTube ก็ติดตามผมได้ที่ช่องอาต๋องยุแยง ภาษาไทยเหมือนกัน อาต๋องยุแยงครับส่วนมากก็ เฮฮาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กินนู่นกินนี่ คอนเทนต์แบบนี้ครับ ถ้าใครอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้หรืออยากจะรู้อะไร ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้เลยครับทำคลิปตอบให้ โอเคแล้วครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดถูกใจ กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีครับ พอผมทำคลิปใหม่ๆลงมา ถ้าท่านกดกระดิ่ง ท่านก็จะได้เห็นได้รับเตือนเป็นรายแรกๆเลยครับ ที่ได้เห็นคลิป เอาละครับ ไม่ พูดอะไรมากละ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ บ๊ายบายครับ